สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรามาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกกันต่อนะครับในช่วงนี้ก็อยากจะให้รับชมการแข่งขันกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับคลิปนี้พามาดูการแข่งขันซีซั่นที่สามสิบครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่น ฟูลสโมสรนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างคุณบิวอัควัฒน์นะครับพบกับคุณต้นอนุสรณ์นะฮะคุณบิวก็มากับ full team ลิเวอร์พูลครับส่วนคุณต้นก็มากับ full team บาเยิร์นมิวนิกครับมาดูการจัดแผนวางนักเตะของคุณบิวนะฮะ full team ลิเวอร์พูลกันมากับแผน สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับเซนเตอร์แบ็กสองคนเป็นเวอร์จินฟันไดกับโจโกเมสแบ็กซ้ายเนี่ยแอนดรูว์โรเบอร์สันเป็น carry over player นะครับแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเวอร์ชันเก่าเป็นบอลทองนะครับแผงมิดฟิลด์สามคนครับนาบีเกตาฟาบินโยแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับเบรกด้านซ้ายซาโดมาเน่ด้านขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าซาร่าเป็น base player นะฮะแล้วหน้าเป้าก็เป็นโรเบโตเฟอร์มิโนครับซีซั่นนี้ไม่มีนักเตะตำนานนะครับก็เป็น live update ล้วนๆนะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกของคุณต้นนะครับก็มากับแผน สี่ หนึ่ง สาม สอง หรือว่า สี่ สี่ สอง Diamond นะฮะไม่ค่อยเห็นใครเล่นบาเยิร์นแล้วใช้แผนนี้เท่าไหร่นะครับผู้รักษาประตูเป็นมาเนโอไนเออร์นะฮะเซนเตอร์แบ็กสองคนก็มีเจเลมโบเตงกับลูคัสเอเนเดสครับแบ็กซ้ายดาวิดอลาบาแบ็กขวาเนี่ยยังใช้เป็นโยโชคิมิกนะครับมิดฟิลด์ตัวรับก็เลือกเป็นชาบี้มาติเนสนะครับมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายใช้อวันโซเดวิสยืนสูงเลยนะฮะแล้วฝั่งขวาแซกกานาบี้มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับฟิลิเป้คูตินโญ่ครับส่วนคู่ซูน่าเนี่ยโอ้โหใช้เป็นอีวานเปริซิสนะครับยืนคู่กับโรเบิร์ตโลเบดอฟสกี้ครับ และแน่นอนครับรอบรองชนะเลิศจะเป็นการแข่งขันแบบนัดเดียวจบนะครับเพื่อตัดสินชี้ขาดไปเลยว่าใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศครับ เอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลเป็นผู้เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามาชุดสีแดงนะฮะส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็มากับชุดสีขาวนะฮะเป็นชุดทีมเยือนครับจังหวะแรกครับตวัดมาให้กับซาร่าโดนสกัดไปแล้วครับบาเยิร์นตัดเกมได้เปริซิสเล่นกับเลวานครับจะพลิกไปด้านขวาครับติดฟันได้ ดักได้แล้วครับลิเวอร์พูล มาเน่ก็เสียบอลให้กับเอเนเดสไปครับบาเยิร์นได้บุกอีกครั้งหนึ่งเปริซิสแหมเราแปลกๆตานิดนึงนะครับบาเยิร์นเล่นหน้าสองครับท่านผู้ชม เลวานจะพลิกครับโอ้โห ฟันไดสกัดเลวานได้สองจังหวะติดนะฮะท่านผู้ชมเอาแล้วจ่ายบอลออกข้างไปครับ น่าจะเป็นความถนัดของคุณต้นด้วยนะฮะถึงเลือกใช้แผนนี้นะครับแล้วเปริซิสเนี่ยไปยืนหน้าคู่กับเลวานเลยนะฮะอ้าวทำได้ดีครับกนาปี้ speed ไปแล้วจะจิ้มหนีโอ้โหโดนประกบสองคนครับเอาตัวรอดได้หรือเปล่าไปแย่งกลับมาได้บอลยังไม่ออกครับได้เล่นต่อจะพลิกแต่ว่าโรเบอร์สันก็ตื้อไม่เลิกครับท่านผู้ชมไปแย่งกลับคืนมาได้เอาละฮะลิเวอร์พูลได้บุกบ้างครับฟิมิโนฝากไว้ที่มาเน่แล้วตัวเองก็วิ่งนำทางไปครับมาเน่ยกคืนมาให้กับฟิมิโนมงเช็ดมาด้านขวาให้กับซาร่าแต่ว่าอาราบารู้ทันฮะ คืนกลับไปที่มานอยเออร์เลยฮะแล้วบาเยิร์นก็ตั้งกันใหม่ครับ คูตินโญ่ เล่นสั้นๆครับเปริซิส ถ่ายไปด้านขวาครับกานาปี้มีคิมิกมาช่วยครับแล้วคืนมาที่กานาปี้ตวัดมาลุ้นข้างในกรอบเกตโทษครับเอาแล้วบอลมันถูกขิกครับคูตินโญ่ได้ยิงหรือเปล่าครับแหมอย่างดีที่จังหวะสุดท้ายนะครับโจโกเมสมาเคลียร์ไปได้ครับแล้วจะสวนแล้วฮะจ้องจะสวนเลยครับลิเวอร์พูลเหมือนคุณบิวตั้งใจที่จะเล่นจังหวะคล้ายๆกันสองครั้งนะครับแต่ก็ยังไม่เป็นผลครับ ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับบาเยิร์นมาด้านซ้ายบ้างครับอาราบา เดวิส คืนไปที่อาราบาครับแล้วฝากคืนไว้ที่เดวิสตวัดต่อมาให้กับเปริซิสครับท่านผู้ชมยิงด้วยซ้ายโอ้ super save ของอลิสันครับท่านผู้ชมเหมือนจะเซฟติดมือนิดนึงนะฮะน้อยก็ได้จบแล้วครับเล่นลูกสูตรหรือเปล่าครับคิมมิกครับโยนไปที่เสาสองครับคือบงแล้วเช็ดติดเซฟอลิสันอีกแล้วแม่ลูกสูตรแบบนี้เนี่ยใช้กันแพร่หลายแล้วนะครับลูกจังหวะเตะมุมฮะแล้วได้มงเกือบทุกครั้งนะครับ อ่ะมาเน่ใช้ความขยันครับไปแย่งมาได้แล้วได้บุกบ้างครับลิเวอร์พูลฟิมิโนมาให้กับเกียต้าครับต้องถ่ายไปด้านข้างนะครับแล้วฟิมิโนขอบอลล้มตัวกวาดบอลไม่เอาชนะคิมมิกไม่ได้นะฮะแล้วจะไปเอาคืนก็ทำบอลออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของบาเยิร์นมิวนิกต้องบอกว่ารอบรองชนะเลิศเนี่ยก็มีบาเยิร์นถึงสามทีมนะฮะอีกทีมหนึ่งก็เป็นลิเวอร์พูลครับอ๋อไม่ได้ทุ่มครับท่านผู้ชมเป็นลูกฟาวครับ ได้ฟาวครับบาเยิร์น ต้องระวังครับมาเน่วิ่ง speed มาแต่ไกลแล้วคิมมิกเตะอัดไปเลยครับมาวิ่งมาทำไมเตะอัดซะเลย อ้าวต้องระวังครับ ตั้งกันใหม่ครับบาเยิร์นคิมมิกจะไหลขึ้นให้กับกานาปี้ครับก็ไปเข้าทางเกียร์ต้า ฟาบินโญ่ครับมองหาฟิมิโน่แล้วยกยาวก็ไม่ถึงฮะ คุณบิวก็พยายามเล่นลูก ชิปลูกโยนนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่เป็นผลครับโยนอีกแล้วครับโรเบสันมาให้กับฟิมิโน่ไม่ได้โอกาสได้ยิงครับแล้วซาร่าไม่ได้ซ้ำครับท่านผู้ชมต้องระวังจังหวะสวนครับ ลูกโยนยังไม่ได้ผลนะฮะแล้วยังไงครับเบิร์นโอ้โหหลุดเลยครับเฟนิซิสครับ speed ไปแบบนี้สองคนวิ่งตามไม่ทันไอ้สลออกมาแล้วแตะหลบแล้วเฟนิซิสโอ้ยิงไม่เข้ากรอบโอ้โห โอ้น่าเสียดายครับ โอ้คุณต้นตัดสินใจทำได้ดีแล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่าคือวิ่งไปด้วยความเร็วนะฮะท่านผู้ชมก็เลยความแม่นยำก็เลยน้อยลงครับยิงไม่เข้ากรอบครับน่าเสียดายครับยังไม่เป็นประตูครับบาเยิร์น แหมเกือบโดนเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูล ทำเกมบุกไปด้านขวาครับซาร่า speed มาแล้วเบียดยังไม่ล้มครับตวัดเข้าไป ยังไปเข้ามือนอยเออร์ครับคือตวัดเนี่ยลึกไปหน่อยนะฮะ แม่ก็มีลุ้นกันทั้งคู่ครับ แล้วเบิร์นอีกแล้วครับจังหวะขาดขาดกันเกินกันไปพอสมควรนะฮะ ต้องดูว่าจังหวะของใครจะดีกว่านะครับเพราะยังไงวันนี้เราก็ต้องรู้นะฮะว่าใครจะชนะครับโยนยาวไปแล้วครับฟิมิโน่ถึงหรือเปล่าครับได้มงครับแต่ว่าเอ้าไปเข้าทางผู้เล่นลิเวอร์พูลครับ เกต้า โรเบสันมาตรงกลางครับฟาบินโย ฟาบินโยมาด้านขวาครับได้หรือเปล่าครับซาร่าซาร่ายังเล่นต่อได้ครับแทงมาให้ครับฟิมิโน่โอ้โหจ้าไปนิดเดียวครับนอยเออร์ออกมาไวด้วยครับ แหม ยังไม่ได้ครับลิเวอร์พูล ก็พยายามอย่างต่อเนื่องนะฮะทั้งสองฝั่งกำลังเข้าสู่ช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกครับ เลวานครับชิง one two กับกนาปีแล้ววิ่งไป speed ก็ไม่ทันโกเมสครับเคลียร์ยาวเลยฮะมาเน่ได้มงด้วยแต่ว่าได้เล่นต่อหรือเปล่าครับได้เล่นต่อครับยังไงบอลมันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับไปเข้าทางบาเยิร์นไปแล้วแล้วตอนนี้ทดเวลาศูนย์นาทีครับจะเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมนี้ครับของครึ่งแรกครับโอ้โหแล้วเป็นโอกาสทองครับไปได้สิทธิ์ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับจบหนึ่งศูนย์ครับจะหมดเวลาอยู่แล้วครับเอาจนได้ครับบาเยิร์นมิวนิก โอ้จังหวะสวนนะท่านผู้ชมโอ้โหนี่นะฮะหน้าสองครับวันนี้เล่นเป็นกองหน้าเลยนะครับอีวานเปริซิส ดูฮะ แม่ จากการทำเกมรุกทางด้านขวานะฮะดูเหมือนจะไม่ทันอยู่แล้วนะครับเลวานวิ่งแล้วโดนเหนียวเหนียวเหนียวอยู่ด้านหลังนะครับฟานไดเหนียวไว้แต่ว่าสุดท้ายก็บังแล้วไม่เสียหลักล้มนะฮะก่อนที่ตัวเองจะล้มลงไปเนี่ยจิ้มต่อให้กับอีวานเปริซิสได้ครับ แล้วโจโกเมสก็ไป double team กับ ฟานไดด้วยนะครับทำให้เปริซิสโล่งเลยครับท่านผู้ชมเอาละครับ หนึ่งศูนย์ ครับอีวานเปริซิสครับยิงประตูขึ้นนำให้กับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสองครับก่อนที่จะหมดเวลาครึ่งแรกครับ Liverpool โดนไปแล้วหนึ่งลูกครับ แม้ถ้าเป็นแบบนี้นะฮะคือถ้าเกิดบาเยิร์นเข้ารอบเนี่ยจะกลายเป็นว่าซีซั่นนี้บาเยิร์นจะชิงกับบาเยิร์นนะฮะเพราะว่าสายบนเนี่ยก็มีคุณเพชรกับคุณว่านนะฮะใช้บาเยิร์นด้วยกันทั้งคู่ครับ แต่ว่ายังต้องดูกันอีก สี่สิบห้า นาทีครับจังหวะเคลียร์เกมเริ่มขึ้นแล้ว ไม่ได้ผลครับบาเยิร์น รู้สึกว่าจะเปลี่ยนโอริกีลงมาแทนฟิมิโน่ด้วยนะครับได้บอลแล้วครับสัมผัสแรกอาจจะเปลี่ยนโลกก็ได้ครับซาร่าคืนมาที่โอริกีครับแตะหลบได้สวยครับแล้วจะยิงเข้าไปโอ้โหเกือบจะส่งบอลออกจากเท้าอยู่แล้วโดนสกัดจังหวะสุดท้ายครับแหมไม่ได้แจ้งเกิดในจังหวะแรกครับท่านผู้ชมแล้วจะโดนบาเยิร์นสวนหรือเปล่าครับเลวานครับ speed ไปโดนดักครับ โอ้โหเอาแล้วจ่ายบอลไปเข้าทางกนาปี้ครับสกัดได้แล้วข้างหน้าก็มีเปริซิสเอ้าไปเอาคืนมาได้ครับแก้ตัวได้สำเร็จครับโรเบร์ตสัน เสียบอลแล้วก็ไปเอาคืนมาได้ครับ ต่างกันใหม่ครับ Liverpool สกอร์ห่างหนึ่งลูกอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ซาร่ามาตรงกลางครับฟาบินโย ด้านขวาสุดนนมีครับ อาโนขอบอลแล้วครับเปิดเข้าไปได้หน่อยโอริกีวงไม่ถึงครับแถวสองมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับไม่หวดครับช้าไปนิดนึงครับโดนเดวิสแย่งไปแล้ว มาแล้วครับเปริซิตโอ้ยตั้งใจวันทูมากไปหน่อยครับ <laughs> รีบไปหน่อยฮะ Liverpool มาอีกครั้งหนึ่งครับฟาบินโย เคาะมาใหม่ครับเฮนเดอร์สันแหมครึ่งหลังคุณบิวไม่โยนแล้วนะฮะใช้เคาะบอลแล้วนะครับโอริกีจะไปแย่งจากด้านหลังครับแต่ว่าเสียบอลครับโยนไปแล้วแม่นทีเดียวครับเปริซิสยังไงครับข้างไหนเนี่ยมีเลวานขอบอลอยู่ครับโอ้โหใส่พานมาแบบนี้แตะแล้วแต่งแล้วยิงแรกนิดแบบนี้ไม่เหลือครับท่านผู้ชม สองศูนย์ ทำอะไรไม่ถูกเลยครับโจโกเมสล้มตัวสไลด์ไปแล้วโอ้โหดูฮะท่านผู้ชม คือนี่นะฮะหน้าสองมีหลายคนถามมาว่าทำไมนิยมเล่นแผนหน้าสองก็ก็เพราะว่ามันวันทูได้ครับท่านผู้ชม ดูว่า <laughs> สไลด์ลมครับ โอ้เป็นฟานไดครับท่านผู้ชมไม่ใช่ ไม่ใช่โจโกเมสนะที่สไลด์ลมดูครับ โอ้โห ถลำไปแล้วนะฮะเลือกเลยครับรู้สไลด์ซ้ายขวาก็ไม่โดนบอลทั้งคู่ครับ สองศูนย์ ไปแล้วครับบาเยิร์นมิวนิกขึ้นนำ Liverpool อีกครั้งหนึ่งฮะท่านผู้ชมหนีห่างไปเลย จากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับนาทีที่หกสิบเอ็ด แหมเลือกยิงสบายเลยนะฮะจังหวะเมื่อสักครู่ แต่ว่าเวลายังไม่หมดครับอย่าเพิ่งตัดสินฮะ Liverpool ตั้งใจทำเกมลุกขึ้นใหม่ครับซาร่า มาเน่โอ้โหมาเน่มารับบอลตรงกลางเลยครับมาเน่ได้สองครับยังติดบล็อกฉลับครับ ไม่ทันครับเป็นลูกเตะมุมของ Liverpool จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับกัปตันทีมโยนเข้าไปด้านในมาเน่ไม่ถึงครับแถวสองยังมีอาโนได้เล่นต่อครับโรเบร์ตสันโรเบร์ตสันยกไปมาเน่ล้ำหน้าครับ ยกไปแบบนี้ก็ล้ำหน้าครับเมื่อคืนใครได้ดูนัดแรกของ Liverpool ไหมฮะกับลีดยูไนเต็ดนะครับที่เอาชนะไปได้ สี่สาม แบบผืดจับนะฮะลีดเล่นดีมากนะครับแต่ว่ากองหลังอาจจะหลวมไปหน่อยนะฮะบอกเลยนะครับซีซั่นนี้ผมเชียร์ลีดยูไนเต็ดนะฮะผมเป็นเด็กยูงเก่านะครับ <laughs> สมัยแฮร์รี่คิวนะฮะอลันสมิธนะครับช่วงที่ลีดยูไนเต็ดได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปก่อนที่จะตกชั้นไปแล้วก็โอ้ตกไปยาวเลยนะครับตอนนี้ปีนี้กลับมาได้แล้วครับ บอกเลยซีซั่นนี้เชียร์ลีดครับนอกเรื่องนิดนึงอะ <laughs> มาดูเกมกันต่อครับเหลืออีกยี่สิบนาที คิมิกยัดเข้าไปฉลับครับเอ้าแล้วไปปั๊มกันต่อครับเป็นบอลของ Liverpool เอาละฮะเป็นจังหวะลุ้นประตูตีไข่แตกของคุณบิวอีกครั้งหนึ่งนะครับโอลิกีไหลมาให้กับมาเน่ครับแล้วข้างในสุดมีซาร่าครับเปิดเข้าไปซาร่าเข้าฮอต เข้าฮอตบางไปหน่อยครับท่านผู้ชม ไม่เข้ากรอบครับแม่พลาดโอกาสตีไข่แตกไปอย่างน่าเสียดายอีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่ใช่มีมีโอกาสครับท่านผู้ชม โอ้โห ยังทำประตูแรกไม่ได้ครับ Liverpool มาทางคิมมิกอีกแล้วครับกราบี้ เลวานเจอกับฟานได้ครับเลวานฝากไว้ที่คิมมิกแล้วกระดกต่อมาที่เลวาน speed ไปด้านในโดนฟานได้แย่งครับแล้วมีโกเมสมา double team ด้วยแต่ว่าเสียบอลไปอีกแล้วครับเดวิส เดวี่ล็อก fake shot หนึ่งทีครับสวย เฮเดสันยังตามไม่เลิกครับต้องไหลมาให้กับอาราบามีโอกาสได้โยนเข้าไปด้านในแล้ว ไปเข้ามืออลิซอนต้องรีบแล้วครับสองลูกนะฮะไม่ใช่ลูกเดียวครับต้องรีบแล้วฮะเปิดยาวเข้าไปมงเช็ดมาให้กับเอเดสันครับโอลิกีแล้วเสียบอลครับ Liverpool ได้บุกต่อหรือเปล่าครับยังไงเกต้าต้องสุดๆแล้วตอนนี้ต้องรีบสุดๆแล้ว <laughs> โรเบร์ตสันยัดอ่าละฮะเป็นโอ้ยไม่ถึงโอลิกีครับแม่ผมนี่ก็ลุ้นตามไปด้วยครับ <laughs> เอาละฮะบาเยิร์นนำอยู่สองลูกแล้วได้บุกอีกแล้วครับคูตินโญ่มาด้านขวานะครับมีโอกาสมีพื้นที่มีเวลาครับกระดับบี้โอ้ยใจร้อนไปหน่อยครับแล้ว ลึกไปหมดเลยโอ้โหจริงๆก็มีเวลาคิดอีกนะแต่ว่าคุณต้นอาจจะ <laughs> แบบว่าเล่นชิวๆแล้วนะครับตอนนี้เวลาจะหมดแล้วครับ เอเดสันเอ้ากระจายเผื่อไปอีกครับท่านผู้ชมเหมือนขาดขาดเกินเกินไปค่อนข้างหลายจังหวะเหมือนกันนะฮะทำให้แม่ นัดนี้เนี่ยอาจจะหลุดฟอร์มไปนะฮะแล้วมาหลุดฟอร์มในรอบรองชนะเลิศแบบนี้ก็เสียหายครับเปริซิสครับมาให้กับเลวานได้จังหวะครับฝากไว้ที่กนาบี้ไหลขึ้นมาที่เลวานครับแม่วันนี้ฟันไดก็นำทำหน้าที่ประกบเลวานได้ดีอ้าวชมไม่ทันขาดคำครับผู้ชม ไปเสียบอลง่ายๆแบบนั้นครับ ทดเวลาหนึ่งนาทีแล้วด้วยอัพโรเบอร์สันไปแย่งกลับคืนไปได้เอาแล้วกระดับปี้แย่งคืนกลับไปได้อีกครั้งหนึ่งครับโอ้ยังไงครับคู่นี้แล้ว เปิดเข้าไปเข้าฮอตได้หรือเปล่าครับโอ้ยเกียร์ต้าลื่นหรือเปล่า เอาแล้วจ่ายมาเข้าทางคิมมิกครับยังไม่จบครับ ทดเวลาหนึ่งนาทียังไม่หมดฮะ เดวิสไหลมาให้กับเปริซิสครับจะตวัดเข้าไปด้านในฉลับแล้วออกหลังก็หมดเวลาไปเลยครับก็เป็นฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเอาชนะ Liverpool ไปได้ครับผมสองประตูต่อศูนย์นะฮะคุณต้นก็ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะฮะไปพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของคุณเพชรหรือคุณว่านสายบนเข้ารอบไปก็เป็นบาเยิร์นด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นซีซั่นนี้เราจะเห็นคู่ชิงชนะเลิศเป็นบาเยิร์นด้วยกันทั้งคู่นะครับก็เป็นแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีล่าสุดนะฮะก็เก่งทั้งในเรื่องจริงแล้วก็ในเกมด้วยนะฮะท่านผู้ชมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ